สวัสดีครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาชมบอนสีสวยๆนะครับ บอนต้นนี้เขาเรียกว่านางไหมนะครับท่านผู้ชมอายุของต้นก็10ปีกว่าแล้วนะครับ10ปีอัพนะครับซึ่งเจ้าของเองก็จำไม่ได้ว่า10ปีเท่าไหร่นะครับก็ เอาง่ายๆก็คือ10ปีขึ้นนะครับนี่ครับสวยงามมากๆเลยซึ่งพ่อพงษ์เองก็เพิ่งเคยเห็นนะครับว่า บอนสีนางไหมที่ต้นสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดูสวยขนาดนี้ก็ครั้งแรกนะครับที่เห็นไหมครับใบมันวาวเลยนะครับการกัดสีก็สวยนะครับสีแดงสีเขียวนะครับกัดสีสวยมากครับนี่ นะครับสีแดงสดสวยมากๆเลย นะครับอยากเอามาแบ่งปันให้กับ FC ของพ่อพงษ์พอเพียงได้ชมกันนะครับต้นนี้ถ้าเราขายเนี่ยนะครับ ราคาหมื่นอัพนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเจ้าของปลูกไว้เพื่อชื่นชมนะครับไม่ได้ขายนะครับดูโคนนะครับหัว นี่ครับ นี่ กระถางนี้อายุ10ปีนะครับนี่ สวยงามมากๆท่านผู้ชม นี่ชมแบบจุใจเลยนะครับ เอามาให้ชื่นชมด้วยกันครับ คือนางไหมนะครับ อยากจะมีแบบนี้สักกระถางนะครับไว้ที่บ้านนะครับ คงจะมีความสุขมากๆนะครับนั่งชม ได้ตลอดวันเลยครับแบบนี้ครับ สำหรับคนที่รักบอนสีนะครับรัก ต้นไม้ใบสวยนะครับก็ถ้าเห็นนางไหมต้นนี้ต้องหลงรักแน่ๆนะครับพ่อพงเองมาเห็นก็ ยังชื่นชมเลยนะครับยังหลงรักนะครับอยากมีแบบนี้บ้างนะครับ ซึ่ง ที่บ้านหลังนี้นะครับซึ่งเป็นบ้านคุณป้าที่ รู้จักกันนะครับก็จะมีการปลูกนะครับบอนสีไปเยอะนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับนี่ด้านข้างเห็นไหมครับนี่ มีหลายๆอย่างนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับปลูกไว้ข้างบ้านเฉยๆนะครับ ท่านเป็นอาจารย์ที่เกษียณแล้วก็ปลูกไว้เพื่อความสุข ส่วนตัวนะครับเลี้ยงไว้ดูยามว่างนะครับของ คน หลังเกษียณนะครับนี่ครับสวยๆทุกต้นเลย นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อันนี้ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับท่านผู้ชม นี่ครับให้ชมบรรยากาศนะครับ อันนี้ไม่ได้ปลูกเพื่อขายปลูกเพื่อความสุขส่วนตัวนะครับเอาไว้ชื่นชม นี่เยอะมากเลยครับ นี่ สวยงามมากๆครับมีหลายอย่างนะครับก็คงไม่ได้ต้องเจาะว่ามีอะไรบ้างนะครับอยากจะให้ดูว่านี่แหละครับการที่เราทำอะไรด้วยความสุขนะครับมีความสุข นะครับเราปลูกด้วยความสุขเราก็จะได้รับความสุขกลับมา ในเวลาที่แบบว่าที่เรามาถึงนะครับเวลาที่เรา ได้อยู่กับสิ่งที่เรารักนะครับเนี่ยคือช่วงเกษียณ นะครับของคนเกษียณคนที่แบบว่า หาอะไรทำนะครับในช่วงที่เวลาว่างเราให้เกิดประโยชน์นะครับเราก็ได้ความสุขจากสิ่งเหล่านี้ นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ นี่ครับ